สวัสดีค่ะ ในนามประธานกลุ่มอนุรักษ์หม่อนไหมไทยบ้านหินโคนนะคะ แล้วก็เป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลำปลายมาศนะคะ วันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะได้นำผู้ชมเนี่ยมาดูการค้นหูกนะคะ การค้นหูกอันนี้เป็นหูก ใยไผ่นะคะ เป็นหูกใยไผ่ผ้าไหมใยไผ่นะคะ ซึ่งมีคุณยายที่เป็นช่างทอนะ ซึ่งเราจะต้องอนุรักษ์ช่างทอ ซึ่งในบ้านหินโคนแล้วเนี่ยมีน้อยมากนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ เหลือไม่กี่คนอ่านี่ท่านกำลังค้นหูกนะคะ ค้นก็คือเป็นการโยงไปโยงมานะคะ ทั้งหมดมีกี่ไม้นะคุณยาย
สิบ
สิบไม้นะคะสิบไม้ดึงไปดึงมาได้เป็นหลบใช่ไหมคะ
มันเป็นลบหนึ่งสิบ
เอ่อเป็นหลบคนสิบอ่าสิบ
สิบไม้มันสิเป็นลบหนึ่ง
สิบไม้เป็นหลบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นเส้นยืนนะคะ ซึ่งเป็นเป็นเส้นยืนในการที่จะใช้ทอนี่คือเส้นยืนนะคะ อันนี้อันนี้เป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมตีนแดงนะคะ เป็นผ้าไหมตีนแดง ซึ่งอันนั้นคือใช้เป็นตีน อันนี้ใช้เป็นหัวนะคะ ตัวกลางก็จะเป็นการมัดหมี่นะคะ มัดหมี่ลายนะคุณยาย
ไอ้คมห้า
ลายคมห้านะคะ ลายคมห้าซึ่ง เป็นการใช้สองตะกอนะคะสองตะกอเมื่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 อลักษณะในการที่ท่านทอเนี่ยนะการทอแล้วใช้กี่ กี่มือกี่ทอมือกี่โบราณนะคะ กี่โบราณนะคะเนี่ยเขาเรียกว่ากี่โบราณนะคะซึ่งการทอเราจะใช้มือทอนะคะใช้มือทอเท่านั้นนะคะไม่ใช่กี่กระตุกนะคะไม่ใช่กี่กระตุกนะคะนี่คุณยายขามาทอให้หน่อยค่ะคุณยายมาโชว์การทอให้ด้วยนะคะ นะคะนี่คือนะคะคุณยายซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญมากและเป็นช่างทอที่บ้านหินโคนซึ่งเราจะต้องอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ลายเลยนะคุณยายขา
คมห้า
ลายคมห้านะคะนี่คุณยายกำลังจะทอแล้วนะคะนะเป็นคุณยายที่มีอายุที่แข็งแรงนะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะนี่ท่านทอแล้วนะคะเห็นไหมใช้การเหยียบนะคะเหยียบสลับไปมานี่คือการพุ่ง นะคะพุ่งนะพุ่งกระสวยนะคะพุ่งกระสวยนะคะพุ่งกระสวยนะคะค่ะนี่คือพุ่งกระสวยโดยโดยในกระสวยนั้นก็จะเป็นการมัดหมี่ลายเป็นลายต่างๆนะคะแล้วก็กระทบนี่เขาเรียกกระทบ นะนี่เรียกกระทบนะ เตรียมนะคะกระทบหมี่นะคะ ครั้งหนึ่งก็ ต้องดูก่อนว่าหัวท้ายนะคะหมี่มันตรงกันไหมนี่เขาเรียกกระทบหมี่ นะคะสองครั้งแล้วก็สอดกระสวยเข้าไปเห็นไหมคะแล้วก็จับ เพื่อจัดลายให้สวยงามให้ตรงกันนะคะให้ตรงกันเห็นไหมคุณยายท่านก็จะดูว่าลายตรงกันไหม เห็นไหมคะสองครั้งนะคะกระทบสองครั้งเนี่ยก็สอดนะคะ ซึ่งกว่าที่จะได้ผืนหนึ่งเนี่ย กี่วันคะคุณยายคะ
โอ้ย สี่พู้นน่ะยาย
สี่วันค่ะได้หนึ่งผืนนะคะ เพราะนั้นเวลาซื้อผ้าไหมก็ไม่ต้องต่อรองนะคะ <laughs> ทำยากมากนะทำยากมากนะคะ กว่าจะมัดกว่าจะทอนะคะ ซึ่งช่างทอเรียกช่างทออาจารย์จะเรียกว่าช่างทอ ซึ่งเหลือน้อยมากนะคะ ซึ่งในโครงการเราก็จะต้องอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ที่บ้านหินโคนตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ในการที่จะฟื้นฟูอนุรักษ์ตรงนี้เอาไว้ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไปค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าผ้าสิ้นตีนแดงนะคะ ซึ่งเป็นผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ของเราเป็นผ้าที่ขึ้น ไอ จี แล้วนะคะ ผ้าตีนแดงนะคะ ซึ่งลักษณะของผืนผ้าก็จะใช้ไหมนะคะ ไหมบ้านนะคะ ไหมบ้าน ซึ่งมีความนุ่มทนทาน ซึ่งเราก็ได้ดูแล้วว่าเขาเลี้ยงไหมอย่างไรนะ ที่ที่พาไปจุดนั้นนะคะ แล้วมาถึงจุดนี้ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจนะคะ ในการที่เราจะได้เห็นลายนะลายผ้าที่สวยงามค่ะนะคะ คุณยายคะ เราค้นหูกนานไหมคะ
โอ้ย บางวันก็บ่ถึงวันดอก
อ๋อไม่ถึงวันนะคะ
อืม บ่ถึงวัน
ค้นหูก ที่เป็นในลักษณะเส้นยืนนี่เขาเรียกเส้นพุ่งนะคะ เส้นยืนเส้นพุ่งนะคะ ซึ่งหูกหนึ่งนี่ก็ต้องแล้วแต่ว่าเราจะได้หกผืนหรือสิบผืนนะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคนทอช่างทอนะคะเห็นไหมคะเนี่ยท่านกำลังทำนะคะกำลังอ่าดูนะหนึ่งสองนะคะสองครั้งนะคะแล้วก็ใช้เส้นพุ่งโดยใช้กระสวยนะคะนี่แหละช่างทอบ้านหินโคนตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเราจะต้องอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ เพราะนั้นวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ